คุณวิเชียร คุณศรีลำปางสวัสยานนท์พร้อมบริษัท ปฏิบัติประเพณีที่สูงส่ง จงร่ำรวยทรัพย์สมบัติหยัดยืนยง คิดประสงค์สิ่งใดให้ได้ปอง บุญกฐิน วินัยทานงานบุญยิ่ง บุญเป็นจริงแจ่มจรัสแห่งกุศล บุญกฐินพระทั้งหมดยินดียน บุญมากล้นให้ร่ำรวยด้วยเงินทอง บุญสามัคคีบุญกฐินโยมช่วยวัด บุญสมบัติบริบูรณ์บุญสนอง บุญส่งเสริมกิจการงานบริวารเรืองรอง บุญผุดผ่องแผ่ราศีความดีเอ่ย
ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์ บริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้ นายวิเชียร นางศรีลำปาง สวัสยานนท์ ประธานและรองประธานกรรมการ บริษัทสยามเคหะมินิแฟคจำกัด น้อมนำมาถวาย แด่พระสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาส ในอาวาสวัดพิชยญาติการาม วรวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทิน
สาธุ ผ้าพระกฐินทานกับทั้งพระอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ครอบด้วยพระราชศรัทธา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้ นายวิเชียรนางศรีลำปางสวัสยานนท์ น้อมนำมาถวายแด่ภิกษุ ผู้จำพรรษาการถ้วนไตรมาสในอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหานี บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันยินยอม ยกให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณรโส ยะถา มณิโชติ ระโส ยะถา